อากาศหนาวสิ
วันนี้อากาศหนาวจังเลย มีแดดร้อนๆต้อนรับฤดูหนาว
แดดรำรำ
แดดรำๆ สลัดบกมันเป็น
สไลเดอร์บุกและสไลเดอร์ กระดานหก กระดานลื่น ที่ไม่ได้ลงน้ำแล้วดูเขาขี่มอจักรยานมา เป็นฝรั่งหรืออะไร
หนูรู้สึกสดชื่นแจ่มใส
และดีใจที่ได้ตัดผมคุณป้าป๋าฝีมือบาร์เบอร์
และดีใจ ที่ได้ฝีมือคุณป้าป๋ามาเพิ่ม
คุณป้าป๋าบาร์เบอร์
คุณป้าป๋าบาร์เบอร์
ตัดข้างหน้า
ตัดข้างหน้า
เป็นหน้าม้า
เป็นหน้าม้า
ที่ชอบที่สุด
ที่ชอบที่สุด
ถึงแม้จะฝีมือไม่เก่ง
ฝีมือแม้จะเก่ง
เก่งหรือไม่เก่ง
เก่ง มิ้นผมหน้าม้า ผมสมัยหน้าเชียเปียบมิมิกับป้าป้าเนี่ยยังไง
กลางคืนห้ามอาบน้ำแล้วนะมึงฟังภาษาคนได้ไหม
อันนี้ไม่ทำไง
ได้ไหม
ไม่ได้
ฟังได้ไหม อาบก็อาบตอนเย็น เดี๋ยวมันหนาว
สารภาคเป็นวิภาดาจตุยศพรนาพรบุญเชอบุตรวงศ์ทองอ่อน
สารวรพัฒน์
อาสาวรหัสอีอาทิยาบุรณะ26 มกราคม
เตินจ้ะ ตีตี้เตินจ้ะ ไลล่าแพรวา
บีบีเอนิเวฟ นี่เกียรตินี่ นี่ผมนี่น้อง น้องเป็ดอ้วนเด็กผู้ชายแล้วเพราะคิดหนัก น้องเป็ดอีอ้วนนั่นมันเป็นนาลิลลี่แล้วเดี๋ยวนี่ การระวีพงเทพไง
เปลี่ยนซีดีไหม เปลี่ยนไหมซีดี
หนูไม่เปลี่ยน
ยิ้มให้สวยๆมีความสุขยิ้มแบบมีความสุข
มีความสุขที่สุด
ได้ท่องเที่ยวค่ะ
ได้ท่องเที่ยว
กับคุณไกด์ป้าป๋า
กับ คุณไกด์ป้าป๋า
ยิ้มให้สวยๆได้ไปทานอาหาร
ได้ไปทานอาหาร
ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้งแสนอร่อย
ที่
ที่เชียงบ้านหมูกระทะ
และกินไอศครีมที่
และกินไอศครีมที่หน้าโรงเรียน
ชื่อร้านหน้าโรงเรียน
ชื่อร้านหน้าโรงเรียน
และไปนั่งที่
และไปนั่งที่ ศาลเจ้า
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
เดินไปเดินมา
เดินไปเดินมา
ช่างมีความสุข
ช่างมีความสุข มินตามันวิงวิง
วิงวิง
วิงวิง
นี่เขาทำเน็ตอยู่ตรงนี้นี่ เดี๋ยวคืนนี้ก็มาแล้วเน็ตอ่ะ เมื่อกี้นี้ก็ทำอินเทอร์เน็ต
มาซ้อมร้องเพลงมาแข่งร้องเพลงโบคุระโนะอาอิโคโทบะเคโรขบวนการอบอมน่ารักโลก
ที่ ที่เซ็นทรัล
ที่เซ็นทรัล
แจ้งวัฒนะ
แจ้งวัฒนะ
ที่ต้องอาศัยคุณป้าป๋าจ้ะ
ที่อาศัยคุณป้าป๋า
พาไปจ้ะ
พาไป
แต่ตอนนี้ป้าป๋าไม่ว่าง
แต่ตอนนี้ป้าป๋าไม่ว่าง
ต้องให้นิ้งจบการศึกษาก่อน
ต้องให้นิ้งจบการศึกษาก่อน
เมื่อกี้เขามาซ่อมอะไร
ซ่อมเน็ต
ยิ้มไม่สวย มิรุมิ
มิรุมิ
เราโดนหลอกเรื่องอะไร
เราโดนหลอก
ซื้ออะไร
ซื้อ
ปาก
ปากกาสามมิติ
สี
สีชมพู
My Melody
ไมเมโลดี้
โดน
โดนหลอก
ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
สู้สีขาวแท้ไม่ได้
สู้สีขาวแท้ไม่ได้
ใช้ได้ตลอดเวลา
ใช้ได้ตลอดเวลา
มันคือของแท้
มันคือของแท้
500 กว่าบาท
500 กว่าบาท
ที่ต้องมีอีกเครื่องหนึ่ง
ที่ต้องมีอีกเครื่องหนึ่ง
สำรอง
สำรอง
ต้องให้คุณป้าป๋า
ต้องให้คุณป้าป๋า
ซื้อให้
ซื้อให้
สั่งให้
สั่งให้
แต่รอหน่อยก็ได้
แต่รอหน่อย
ก็ได้
ก็ได้